สวัสดีค่ะ
คุยจากสเตทองคาค่ะ
พัดจาก RegentHome Car ค่ะ
วันนี้เรามีกองทัพ รถสี
เทาดำเป็น EP 2 ค่ะ EP แรกนะคะ เราขายหมดไปนานนานแล้วหลายเดือนหลายเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เราก็เพิ่งได้รวบรวมนะคะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้มีรวมกันเกิน 2 คัน 3 คันเท่าไหร่ แล้วก็บางคันได้มาก็ขายไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็รวบรวมมาได้ประมาณ 4 คันค่ะ
คันค่ะ
มีอะไรบ้างคันแรกเลย
ค่ะ คันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะคะ เพียงแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ
ยังไม่ถึงเลยเพราะว่านี่
แล้วก็เพิ่งมา
เพิ่งรับรถ
รับรถเสร็จเนาะแล้วก็มาไลฟ์ให้ดูกันเลยคันนี้นะคะ เป็น Honda Jazz ปี 2019 นะคะ 1.5 ตัว
19 ค่ะ
V แล้วก็วิ่งน้อยมากเพียงแค่
20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ
โลเท่านั้น
ปี 19 ด้วยนะคะราคา
ส่วนราคานี่ก็
ก็เดี๋ยวโทรสอบถาม
ราคาพิเศษ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ราคานะคะ
พิเศษ ใช่ค่ะก็เพิ่งมาเองอดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้แอดมินนะคะ
โอเค ถัดมานะคะ คันนี้จะเป็น Honda Civic ค่ะ 1.8e นะคะ คันนี้ปี
ค่ะ
2017 ค่ะ ราคานะคะ ขายอยู่ที่ 625,000 บาทค่ะ
ค่ะ
อ๋อโอเค คันนี้ที่เห็นว่ามันจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะทำไมแบบเอ้ย คันนี้แบบดูดีดูสวยจังเลยนะคะ ปกติน้องก็จะไม่มีชุดแต่งนะคะ แต่อันนี้นะคะ ก็มีชุดแต่งให้เลยรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้างนะคะ สองข้างด้านท้ายนะคะ แล้วก็เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็เป็นรุ่นนะคะ Honda Accord นะคะ ปี 2014 นะคะ 2.0 EL นะคะ ตัวนี้นะคะมี Navigator ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนชุดแต่งนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มียังว่างอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แต่ถ้าใครอยากได้
รุ่นนี้นะคะเป็นตัว ปี 9 นะคะ ที่ใครก็ตามหาและถามหามากๆเลยนะคะ
รุ่นคลาสสิก
แล้วก็ผ่อนเบาด้วยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ปีเท่าไหร่นะคะพี่
ปี 2014 ค่ะ
14 นะคะ
14 ค่ะ
ถัดมานะคะคันอีกคันสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายเลย
คันนี้เป็นนิสสันเทียนาค่ะ ลูกค้าปี 2017 นะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ ราคานะคะเราขายอยู่ 655,000 นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อป Navigator นะคะ ภายในก็เป็น X Series สีดำนะคะ ก็จริงๆ คันนี้มีอีกสีดำแล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยนะคะ อีก 2 สี
เดี๋ยวก่อนมีสีดำเข้ามาใหม่ด้วย
ใช่มีสีดำเข้ามาใหม่นะคะ
สีดำเข้ามาใหม่ด้วย
แล้วก็มีสีน้ำเงินอีกสีหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ก็คือเรากองทัพสีเทาดำนะคะ คันนี้นะคะก็คือรถสวยนะคะ สภาพดีนะคะ มี Navigator ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันนี้แล้วกันเนาะ ก็คือคันนี้นะคะเป็น Nissan Teana นะคะ 2.0 นะคะ XL นะคะ Navy นะคะ แล้วก็เป็นสีเทารอบคันนะคะ ไฟหน้านะคะเขามาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าคือขายดีมากนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสีเทาดำนะคะ เรายังมีสีดำนะคะ แล้วก็ยังมีสีน้ำเงินนะคะ อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ก็ถ้าใครไม่ชอบสีนี้ก็ดูสีนี้ไปก่อน เพ <laughs> ราะว่าวันนี้เรารีวิวสีเทาดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มี daylight ค่ะ มีไฟตัดหมอกค่ะ สีสวยนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ปีภาษีนะคะ โอ้โห ได้อีกทีก็คือปีหน้าเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ
อันนี้ปี 2017 เนาะปี 2017
ปี 17 นะคะขายอยู่ 655 นะคะ แล้วก็มีกล้อง 360 นะคะ เป็นกล้องรอบคันนะคะ ตัวล้อนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยค่ะ ล้อเดิมค่ะ ลูกค้ายางแม็กยางดีนะคะ Dunlop นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยเนาะ ตัวสีตัวถังนะคะ เป็นเดิมค่ะ ลูกค้ามีขัดสีทำสีบ้างนะคะ เก็บงานนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แต่ว่าไม่มีสาดสีหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีนะคะ แล้วก็รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะ ตามดีไซน์ของเทียน่านะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ มี park sensor นะคะ แล้วก็นี่ไฟท้ายนะคะ ก็โอเคค่ะ ลูกค้ารับประกันนะคะ ว่ารถที่นี่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ไม่มีจมน้ำด้วยนะคะ มีใบ cer ให้มีทั้งตรวจ inspection One2Car นะคะ แล้วก็ขายดีด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ ภายในนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเป็น X Series นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำนะคะ มี Kevlar ด้วยนะคะ ลูกค้าเบาะไฟฟ้าก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ
การใช้งานก็ง่ายมากเลยนะคะ ลูกค้าเพียงแค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start Stop ตรงนี้เนาะพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะคะ ที่แจ้งไปแล้ว แล้วก็มีบลูทูธมี Cruise Control ตรงหน้าจอ Android นี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ มันก็มีพวกNavigator นะคะ ให้ลูกค้านะคะ Navigator ด้วย แล้วก็คันนี้มันก็อาจจะรอนนิดนึงนะ มันกำลังโหลดอยู่ มีพวก Google นะคะ ลูกค้าสามารถ search นะคะ พวกแผนที่พวกนี้ได้เลยนะ แล้วก็ มันก็เล่นพวกวิดีโอนะคะ มีวิดีโอ จะโหลดพวกแอป TikTok พวกอะไรพวกนั้นได้หมดเลย YouTube ทำได้หมดเลยนะคะ เสมือนกับว่าเราจำลอง ทุกอย่างที่อยู่ในมือถือของเรามาลงบนเครื่องนี้ได้เลยนะแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบแอร์แบบแยกอุณหภูมิแบบซ้ายและขวานะคะ ลูกค้าอำนวยความสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่นั่งข้างๆกันเนี่ยใครร้อนใครหนาวปรับได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ ตรงนี้ระบบถุงลมนิรภัยมีด้วยกันถึง 6 ใบเลยทีเดียวถือว่า safety มากๆเลย และที่สำคัญนี่ คอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าคอนโซลด้านหน้าเนี่ยหลายคนอาจจะมองข้ามไม่อยากจะให้ดูว่ารถค่อนข้างสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยแยกไม่มีรอยแบบเขาเรียกอะไร
เยิ้ม
คือสภาพสมบูรณ์ไม่เยอะไม่มีอะไรเลยอะอย่างเงี้ยคือ
เพราะว่าบางทีอะถ้ารถที่เขาดูแลไม่ดีใช่ไหมคะจอดตากแดดนะคอนโซลข้างหน้าก็จะละลายจะเยิ้มใช่
ใช่ ใช่ แตก จะแตกพวกนั้นส่วนใหญ่จะเห็นในพวกนิสสันซีฟิโร่เนาะ
ใช่
ที่เคยเห็นส่วนใหญ่นะแต่นิสสันเทียน่าของเราทุกคันนะคะสภาพสมบูรณ์มากๆเลย
ถูกต้อง
ตรงแอร์ก็คือเย็นมากนะคะ
เย็นมาถึงข้างหลังเลยเพราะว่าข้างหลังมีแอร์หลัง
นี่ ใช่ม่านหลังไฟฟ้าม่านหลังไฟฟ้านะคะข้างหลังน้องแพทนั้นไม่น่าจะร้อนเนาะ
ไม่ร้อนเพราะว่าข้างหลังนะคะเขาก็จะมีแอร์หลังให้นะคะแล้วก็โอ้โหจอใหญ่มากข้างหลังนะคะก็คือมองจอเห็นนะคะลูกค้า
ไม่ร้อนมีม่านหลังไฟฟ้าด้วย มีแอร์หลัง
คุ้มมากนะคะสำหรับคันนี้เล่น YouTube อะไรก็คือเชื่อมต่อ Hotspot ได้นะคะส่วนด้านหลังเนี่ยลูกค้าก็อย่างที่บอกนะคะรถแบบCEO นะคะรถแบบระดับผู้บริหารเนาะด้านหลังเขาก็จะนั่งกันแบบสบายๆนะคะพื้นที่กว้างนะคะแล้วก็ในส่วนของโซนนี้ก็คือจะมีเขาเรียกว่าอะไรที่พักแขน
มีอะไรนะที่พักแขน
ใช่ค่ะนี่ ที่พักแขนนะคะวางของวางแก้วได้นะคะแล้วก็นี่มีพรมปูพื้นนะคะด้านล่างด้วยนะคะ
มีพรมปูพื้นได้แบบสั่งตัดทั้งชุดด้วยนะคะน้องแพทสั่งตัดแบบทั้งชุดเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ความสะอาดนะคะความเรียบร้อยนะคะก็ถือว่าดีใช้ได้เลยค่ะลูกค้าคือเดิมนะคะลูกค้าเดิมเนี่ยก็คือด้านบนเนี่ยดูแลมาอย่างดีเลยนะคะแล้วก็เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังแท้เหมือนเดิมเลยนะคะภายในแคปล่าอะไรพวกนี้ทุกอย่างนะคะคือเดิมแท้หมดเลยที่สำคัญเป็นรถมือเดียวด้วย
มือเดียวนะคะคันนี้เนาะมือเดียว
ปะ
กล้อง 360 นะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วใช่ปะกล้อง360อ่ะ
โอเคฝนตก ใช่
อ่ะโอเคดับเครื่องก่อนเนาะ
โอเคฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวเราไปที่คันถัดไปเลยดีกว่า
อ่ะ
คันนี้นะคะก็เป็น
ว่า
G9 นะคะอย่างที่พี่ปุ้ยบอกนะคะเป็นตัวปี
ค่ะ
2014 นะคะตัว Honda Accord นะคะ 2.0 EL Navigator นะคะมีเนด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นคลาสสิกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเป็นหน้าเดิมอยู่ค่ะยังไม่ได้เปลี่ยนยังก่อนที่ตัวจะเป็นไม่ได้เชงนะคะก็เป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะหน้าท้ายหน้ายิ้ม
ค่ะ ราคานะคะก็ราคาแบบราคาแบบย่อมเยาเลยนะคะราคาแบบเปิดราคาถูกมากราคาอยู่ที่ 500,000 นะคะ 65,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้า
565,000 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะยอดผ่อนก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
9,000 กว่าบาท
9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองใช่ค่ะ
นะคะตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี daylight นะคะ
ยาลายด้วย
ตัวนี้มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสีเทาค่ะ ตัวเดิมตัวถังเดิม body เดิมนะคะ
ค่ะ
เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพใดๆนะคะ
ค่ะ มีการตรวจ inspection ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเช็คเลขเครื่องนะคะแล้วก็ตัวถังรถยนต์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแม็กนะคะก็เป็นแม็กอลลอยเดิมนะคะของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Honda มากับตัวรถเลยนะคะขอบ 17 ค่ะยางมิชลินนะคะยางดีนะคะโอเค
ค่ะ อยากปี20
ยางปี 20 ยางปี 20 นะคะลูกค้าก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยตัวนี้นะคะ
ระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะเนาะคะ
ใช่ค่ะเป็นแบบ Immobilizer นะคะลูกค้ามีกุญแจเอากุญแจอยู่นี่
มีกุญแจปะ กุญแจอ่ะให้เปิดกุญแจนิดนึง
ด้านในนะคะก็จะเป็น สีเบจนะคะลูกค้าตัดกับลายไม้นะคะแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ
ช่วยถ่ายหน่อยนะ
เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ช่วยปรับเบาะผู้โดยสารได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ก็ ผสมผสานกันระหว่างหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ลายไม้นะคะ ตัวนี้มี Navigator ค่ะ ลูกค้าตอบโจทย์นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะ Navi ปึ๊บ เหยียบเบรกกด Push Start นี่เป็น Push Start นะคะรถมือเดียวนะคะ ลูกค้าไมล์แท้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพดีมากเป็นปี 2014 นะคะ ครบเครื่องครบครันเลยนะคะ มีแถมกล้องบันทึกให้ด้วยนะคะ กระจกก็เป็นตัดแสงนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ ลูกค้าเป็นปี 2014 แต่ว่าสภาพภายในเนี่ยเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีมากเลยนะคะแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ แบบดิจิตอลอุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะ ตัวนี้รุ่นเดิมนะคะ ก็ยังเป็น ในตัวของ Navi ตรงนี้นะคะ
แผนที่ การนำทาง
มีเสียง โอเค เราปิดเขาไปก่อนเพราะว่ามันจะเป็นเสียงดังเรา ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะก็ ม่านหลังไฟฟ้ามีเช่นเดียวกันนะคะ ม่านหลังไฟฟ้าก็มีนะคะ ตัวนี้ก็เมื่อกี้ตัวเทียน่ามีแล้วนะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ สภาพดีมากลูกค้าเดิมๆเลยนะคะ มี AUX มีช่อง เชื่อมต่อต่างๆนะคะ แล้วก็บลูทูธใช้ได้นะคะ ลูกค้าสภาพดีมาก ดูแม้กระทั่งไอตัวหุ้มหนังพวงมาลัยอะที่ใช้เยอะที่สุดนะคะ มันเป็นสิ่งที่มันต้องจับตลอดเวลาก็คือยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ ภายในอุปกรณ์ทุกชิ้นคือเดิมหมดเลยนะคะปุ้ยด้านหลังเป็นไงบ้าง
ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็นั่งกว้างมากเลยค่ะลูกค้า อันนี้ก็จะมีแอร์หลังนะคะ ใครว่าของเทียน่านะคะ มีแต่แอร์หลังอย่างเดียว Accord คันนี้นะคะ ก็มีแอร์หลังด้วยเช่นเดียวกันนี่นะคะ แล้วก็มีที่รองแก้วให้ด้วย ที่พักแขนให้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ISOFIX ด้วยนะคะสำหรับรถที่มีผู้โดยสารเป็นเด็กนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ตรงนี้มันจะมีเหล็กอันเล็กๆที่เกี่ยวกับขาคาร์ซีทของเด็กได้เลย ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับ คนขับหรือว่าคนที่ใช้รถคันนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องลับๆนะคะ ช่องลับๆตรงนี้ค่ะ ตรงคอนโซลนะคะ ตรงกลางเนี่ยสามารถลงไปหยิบของในส่วนของด้านหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้แล้วก็ถามว่านั่งสบายไหมนั่งสบาย
นั่งสบาย
ไม่อึดอัดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมาะได้สำหรับคนทุกสรีระเลยนะคะแอร์น้องแพทเปิดแอร์แล้วนะคะ ตอนนี้นะแอร์เย็นถึงด้านหลังเลยนะคะ
ใช่แอร์เปิดแค่25เอง
ใช่ ไม่ต้องห่วงนะคะว่านั่งข้างหลัง จะร้อนนะไม่ร้อนเลยนะคะ เย็นสบายมากเลยตอนนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเปิดประตูอยู่ แต่ก็มันก็ยังเย็นสบาย แล้วก็มีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อน อันนี้จะเป็นม่านบังแดดนะคะ เป็นแบบเกี่ยวให้ในสองข้างเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบม่านหลังไฟฟ้านะคะ
แล้วก็มีม่านหลัง
ม่านหลังไฟฟ้าแบบนี้เนาะอ่ะโอเค ตอนนี้เราดูในส่วนของด้านท้ายรถบ้างเลยไหมว่ามันกว้างหรือเปล่าเนาะ
ได้ค่ะ
ไป
ตัวนี้นะคะเขาจะมี พลังงานทางเลือกเป็น E85 นะคะใช่ค่ะแล้วก็
E85 แล้วมันก็พับเบาะได้ด้วยนะ
Econ ด้วยนะคะ ใครจะบอกว่าเครื่อง 2,000 นะคะ
เดี๋ยวพับเบาะด้วย
จะ กินน้ำมันไม่เลย อันนี้มี Econ Mode ด้วย อ่ะ มีถาดรองนะจ๊ะ อันนี้ซื้อหลายพันบาท โอ้ อุปกรณ์นะคะ
ค่ะ
ซื้อรถที่รีเจนลูกค้าจะชอบชมเสมอว่าที่เนี่ยอุปกรณ์ครบนะคะคู่มือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
book service อุปกรณ์ถอดล้อ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ ถึงบางคันไม่มีมาให้เนี่ยเราก็หามาให้นะคะ
ค่ะ หามาให้ก็ถือว่าเราอยากให้แบบลูกค้าได้อะไรที่แบบครบๆนะคะเดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูนะคะน้องแพทจะเพิ่งปิดเนาะ
ถูกต้อง เก็บงานทำความสะอาดคาสปา แม้กระทั่งอบโอโซนนะคะ ลูกค้าอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดด้วยนะคะ
มันต้องดึงตรงนี้แป๊บนึงนะแพทดึงตรงนี้หน่อย
แพทดึงให้ ตัวนี้นะคะ Accord นะคะเขาจะเป็นรุ่นที่สามารถพับเบาะลงไปได้เผื่อว่าเราอยากใส่ของ
ค่ะ
ที่มันยาวๆอ่ะ แบบประตูอะไรอย่างเงี้ยท่อประปา <laughs> เผื่อไปซื้อเผื่อไปซื้อท่อประปาทะลุไปถึงข้างหลังเลยอะไรเงี้ยอ่ะโอเค
<laughs> ถ้าปลาคงใส่ไม่ได้ ใช่ค่ะ โอเค คันต่อไปเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปที่คันถัดไปดีกว่า
คันต่อไปนะคะ คันนี้เป็น Honda นะคะ Civic เนาะปี
สุดหล่อสายซิ่ง
2017 นะคะ 1.8 ตัว E ราคาอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเป็นโฉมนี้เหมือนกันเลย จะมีเข้ามาอีกคันหนึ่งเป็นปี 2018
18สีบรอนซ์
เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ใครที่ตามล่าหาสีบรอนซ์เงินอยู่ก็เข้ามาแล้วนะคะ แต่วันนี้เป็นคิวของน้องเทาดำนะคะก็ขออนุญาตรีวิวคันนี้ไปก่อนใช่ค่ะ
สีเทาดำใช่ค่ะแล้วก็ยังมีตัวท็อปที่เป็นสีน้ำเงินอีกคันหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คันนี้โฉมด้านหน้าของเขาก็จะเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้คุ้มแบบหลายต่อเลยทีเดียวนะคะ
สวยมาก
ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้วเนาะยังได้อะไรยางปีไหนนะ
ยางนะคะแม็กล้อแม็กเดิมนะคะยางปี
ยางปี 20
20 มิชลินนะคะลูกค้า
ค่ะยางดีเลยนะคะคันนี้
รถสวยมาก
ค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเนาะ
ถูกต้อง
มีฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะน้องแพทค่ะ
สเกิร์ตนี่คือสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้ามีทั้งสปอยเลอร์ให้ด้วยนะ
ค่ะ โอ้สปอยเลอร์อีกแบบหนึ่งสวยเนาะสวยมาก
สวยเนาะ เนี่ยข้างหลังก็ดูดีนะคะ
ค่ะ
ใส่แม็กอีกนิดนึงจะเท่ไปเลยเนาะโอเค
เป็นแบบปลายท่อคู่สแตนเลสเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นตกแต่งนะคะ ตกแต่งดูสวยดูดีนะคะ ไม่ดูน่าเกลียดนะ ดูแบบดูเท่นะคะ แล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะแน่นอน
อ้าวใครเปิด <laughs> แอบเปิดแอบเปิด
อันนี้นะคะลูกค้า แอบเปิดตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสตาร์ท
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เครื่องยนต์นะคะ บนรีโมทได้นะคะ
ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็คือช่วยได้เยอะเนาะสำหรับอากาศช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
บางทีใครแบบร้อนอะร้อนแล้วก็แบบว่าอยากให้เปิดแอร์ไว้รอนะคะก็สามารถทำได้นะคะ
ใช่ ค่ะ วิธีนะคะก็คือลูกค้ากดปุ่มนี้นะคะ กดปุ่มล็อก
ค้างไว้
ค้างไว้นิดนึงนะคะ กดปุ่มล็อกแบบนี้
ประมาณสักนับหนึ่ง
นับ 1 2 3 อย่างเงี้ย
ถึง 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มากดปุ่ม warm ตรงนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 3 วินะคะ สังเกตว่ามันจะมีไฟกระพริบขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยสตาร์ทเครื่องนะคะ ตรงนี้
ใช่
ใช่ค่ะ โอเค ไปที่ คันต่อไป ยังไปก่อนคันต่อไปไปที่ภายในกันก่อนนะคะ ภายใน <laughs> ภายในนะคะคันนี้นะคะก็เป็นเบาะสีเบจนะคะเบาะสีเบจก็จะให้ความรู้สึกห้องโดยสารค่อนข้างกว้างเลยคันนี้นะคะสมบูรณ์มากๆเลยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะคันนี้แต่ว่าเบาะคนขับไม่ใช่แบบเบาะไฟฟ้านะคะคันนี้แต่สภาพข้างในก็ยังสมบูรณ์เบาะไฟฟ้ามันจะเป็นในรุ่นของ EL แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นรุ่น E นะคะ
เบาะไฟฟ้าถ้าดีถ้ามีก็ดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแพทว่าเพราะว่ายังไงก็
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรเพราะรถมันสภาพสมบูรณ์ใช่
เราไม่ได้แบบว่าปรับตลอดเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
แพทว่าสะดวกกว่าด้วยซ้ำนะที่มันไม่ใช่เบาะไฟฟ้า
อ่ะ อ่ะ โอเค ค่ะ ก็นี้นะคะเพียงแค่เหยียบเบรกนะคะแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะคะตรงนี้เนาะค่ะการใช้งานเครื่องเสียงนะคะก็จะเป็นแบบมีบลูทูธนะคะลูกค้านะคะแล้วตัวนี้มี อะไรอีกดูตรงนี้ไหม มีบลูทูธนะคะแล้วก็มีการใช้งานฟังก์ชันปกตินะคะรองรับระบบนะคะ FM AM คือปกติเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เนาะมีระบบการถลายให้ด้วยนะคะลูกค้ามีปุ่ม Econ นะคะนี่โหมด Econ แบบประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวแล้วก็เป็น เบรกมือนะคะแบบปุ่มกดนะคะคันนี้ เป็นเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่141แรงม้านะคะนี่ปี 2017 นะคะคันนี้นะโอเค เป็นรถมือเดียวนะคะรถมือเดียวนะคะรถมือเดียวน้องๆป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าคันนี้เนาะ สภาพข้างในสมบูรณ์มากๆสมบูรณ์สุดๆเลยคันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่ปุ้ยก็อยากแนะนำเลยนะคะ มีกี่คันคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ 1.8 ตัว E นะคะเรามีอยู่ด้วยกันถึง2คันนะคะอย่างที่ปุ้ยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าตอนนี้มันเป็นสีเทาดำนะคะราคา 625,000 และอีกคันที่กำลังเข้ามาใหม่เนี่ยก็เป็นสีบรอนซ์เงินซึ่งใครๆก็ตามหาอยู่มันเป็นปี
สีบอล
2018 นะคะ
ใช่
ราคาพิเศษแน่นอนรับรองนะคะอดใจรอนิดนึงนะคะอดใจรอนิดนึงใช่ค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าสีบอลเนี่ยเป็นสีที่ลูกค้าชอบมากเพราะว่าเวลาขับออกไปข้างนอกเนี่ยก็คือแบบโดดเด่นเท่สง่ามากนะคะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะอ่ะ
กลางคืนก็มองเห็นสะท้อนแสง
ด้านหลังค่ะด้านหลังค่ะน้องแพทด้านหลัง
ด้านหลังนะคะที่แพทนั่งอยู่นะคะก็คือเป็นโซนที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็คือแพทมองว่าโอเคนะลูกค้าคือเบาะมันนุ่มแข็งแบบแข็งแข็งหมายถึงว่าแบบมันไม่ยุบไม่ย้วยนะคะแล้วก็เบาะหนังแท้เป็นเบาะเดิมนะคะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ อืม ไม่ย้วย ค่ะ
นั่งได้ประมาณ3คนสบายๆเลยอะแล้วเจ้าของเดิมอะคือดูแลดีมากเหมือนข้างหลังไม่เคยนั่งเลยนะคะเพราะว่าอาจจะใช้รถคนเดียวเนาะนั่งคนเดียวนะคะแล้วก็ที่เหลืออาจจะแบบมีคนนั่งไปบ้าง
อือหือ คือ ความสมบูรณ์ของรถนะปุ้ยให้คือสภาพประมาณ 90% เลยนะคะลูกค้าเป็น่น้องๆป้ายแดงเลยคือมันคุ้มอ่ะคุ้มมาก
ใช คุ้มมากนะคะแล้วก็สภาพดีมากนะคะทุกอย่างทุกชิ้นคืออุปกรณ์เดิมหมดนะคะที่
ใช่ ค่ะ
RegentHome Car เราคัดสรรคุณภาพแบบเกรด A มากๆนะคะ
แล้วก็มีการตรวจ inspection ทุกอย่างนะคะให้เรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดูรถไม่เป็นก็
ไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะไม่ต้องห่วงคุณก็จะได้ตัวช่วยในการที่ตรวจสอบรถเนาะ
ถูกต้อง
แล้วก็หารถให้กับคุณรับรองได้รถสภาพดีแน่นอนค่ะ
จ้ะโอเคเดี๋ยวเราไปที่คันต่อไปกันดีกว่าคันที่น้องใหม่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยเห็นเป็นสีเทาดำก็เลยอ่ะเอามาด้วยกันเลยนะคะ
ปิดเครื่องก่อน ค่ะ ค่ะ อ่ะคันนี้เนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะเป็น
มายังคันนี้
Honda Jazz นะคะ 1.5V นะคะตัวนี้เป็นตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปี
9 ค่ะ
2019 นะคะ ราคาก็ยังไม่เป็นที่เป็นทางการสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวรออดใจรออีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะคะจริงๆเรามี 2 คันนะคะ ก็คือมีสีขาวด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสีเทาด้วยนะคะสีเทานี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ก็ตอนนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะเป็นโฉมที่ ไม่ได้เชงแล้วนะคะ
ไม่ได้เช็คแล้วค่ะ
มันดูดีมากๆนะคะ ลูกค้าสวยสดงดงามนะคะ
คืออันนี้ก็อย่างที่บอกอะมาจอดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเองแล้วก็มาไลฟ์สดแล้วนะคะ
ใช่อันนี้คือเดิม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 คือสดแล้วก็คือเพิ่งมาจอดยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดิมๆของเขาเลย ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเคเดี๋ยวอันนี้จะเป็นการรีวิวแบบว่าก่อนบำรุงไปด้วยนะคะก็ไฟตัดหมอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ตัวรังผึ้งทุกอย่างอุปกรณ์นะคะ คือไม่แทบจะไม่มีรอยเลยลูกค้ารถใหม่มากนะคะ ปี 2019 นะคะ
ค่ะ ถ้าเก็บงานก็คือคันนี้ถือว่าเก็บงานน้อยมากๆเลยค่ะลูกค้าใช่ค่ะ
น้อยน้อยมากนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กอัลลอยค่ะของ Honda เหมือนเดิมค่ะลูกค้ายาง
ค่ะ ขอบ15นะคะยางดีดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้านะคะ
ขอบ 15 ยางปีอะไร มองไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะ
โอเค มองไม่เห็น <laughs> อ่ะโอเค
<laughs>
ตัวนี้นะคะ ไฟแก้มนะคะ ยังไม่ไอตัวรุ่น V นะคะ ยังไม่มีไฟเลี้ยวที่หูช้างนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะมาเป็นไฟแก้มแทนนะคะ กุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ มีเปิดปิดประตูอัจฉริยะได้ด้วยนะคะ
อัจฉริยะ
อ่ะ โอเค อะไร ฮะ
หารถก่อน
ก็เลยไงเดี๋ยวไม่ได้สตาร์ทรถ อ๋อ เออ ใช่โทษโทษโทษ
นี่ผมอยู่ฝั่งนี้
อะไร
อ่ะไปไปไป
หารถก่อนเดี๋ยวดูทางรถกันถนนข้ามพูด
โอเคเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันนะคะ
อะไร ท้ายรถ
ใช่ ตัวนี้เป็นรุ่น 5 ประตูค่ะลูกค้า
ค่ะ
Honda นะคะ ได้ผลตอบรับจากแจ๊สคือดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นรุ่น 5 ประตูขนาดกลางนะคะ
ค่ะ
ที่ขายดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวนี้นะคะคือเราไม่ค่อยได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ เพราะว่าคนที่มีเขาก็เก็บไว้ไม่ค่อยขายนะคะ
ค่ะ
แต่โอเค ตัวนี้นะคะก็จะเป็น 5 ประตูแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะ กระจกไล่ฝ้านะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยนะคะเนี่ยลูกค้า
ดูข้างหลังนิดนึงไหมดูข้างหลัง
เดิมเดิมจริง ๆ เดิมหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
อ่ะเปิดข้างหลัง
แต่ว่ามันไปเทียบกับพวกม้าที่หลาดอะไรไม่ได้นะ
อันนี้มันเป็นรถนะคะเพิ่ง1,500นะคะจัดดูนะคะในรถประเภทนะคะ segment B นะคะ segment B ก็คือเป็น segment ที่เครื่องตั้งแต่ 1,500ขึ้นไปนะคะตัวนี้มันจะเทียบกับพวกมาร์ชพวกอะไรนี้
กลาง ไม่ได้ พวกนั้นเป็นอีโคคาร์รถเล็ก
ไม่ได้ พวกนั้นมัน eco car จะจัดอยู่ประเภทกลุ่ม segment A นะคะพวกนั้นมันอันนี้มันจะสูงขึ้นมาจาก
ช่วงนั้นจะเล็กมาก
segment A นิดนึงนั่นเองใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตัวแจ๊สนะคะ ก็คือด้านเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าดูนะคะ
ค่ะ
ภายในห้องนะคะ จะค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ที่เก็บของเยอะนะคะ
พับ ขอพับหน่อย
แล้วไอ้ตัวเบาะเนี่ยมันพับได้ประมาณแบบ7แบบอะพับได้แบบ เทียบลงไปเลยนะคะ
ได้ได้
หรือว่าจะพับแค่นี้หรือตรงไอ้นี่ก็พับลงมาได้อีกนะคะ ก็เดี๋ยวแพทจะมีรีวิวเต็มๆให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์
ป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะฮะ
อ่ะ
ป้ายแดงจะไม่มีขายแล้วของขาดตลาดไปแล้วนะคะจะอาจจะเลิกผลิตไปแล้วก็ได้เนาะ
ค่ะ เลิกผลิตเลยเพราะฉะนั้นใครซื้อเก็บไว้นะคะอีกหน่อยก็เป็นมูลค่าที่แบบมันสูงขึ้นแน่นอน
ใช้ดีนะ ยางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อแม่แรงนะคะ
ค่ะ
นี่ยังไม่เคยเปิดเลยนะคะรถใหม่มากปี
ค่ะ
2019 นะคะลูกค้า โอเค
เสียง
เสียง
<laughs>
นี่นะคะโอ้โหใหม่ใหม่มากใครได้คันนี้ไปคือคุ้มเลยนะคะอ่ะแวะมาดูพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้นะคะโอเคถ้าใครดูไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามีรายงานการตรวจสภาพนะคะเข้ามาดูก็ขอจากน้องๆเซลล์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราต้องมีการตรวจสภาพแน่นอนนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
ค่ะ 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 อ่ะ ดูข้างในกันค่ะ แป๊บ เอาละ คุณใจอยู่ไหน
ฮะ มันจะอยู่พี่
ไม่20,000นะพี่ประวัติครบ 1 2 3เข้ามา
โอเคมาถึงด้านในนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นโทนเข้มนะคะลูกค้า โอเคดำหมดเลยนะ push start นะคะ โอ้ไมล์น้อยมากลูกค้าไมล์แค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะประวัติศูนย์ด้วยนะคะก็ถ้าใครนะคะอยากได้รถใหม่ป้ายแดงแต่ว่าราคาคุณภาพนะคะต้องที่นี่เท่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบแจ๊สนะคะป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะลูกค้าแล้วก็ราคาเราขายก็ น่าจะ
500,000
ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวเราดูแล้วกันเนาะราคาพิเศษ
มาดูราคาดีกว่าอดใจรอนิดนึง
โอเคนะคะตัวนี้นะคะแอร์นะคะปรับอุณหภูมิใช้งานง่ายมากนะคะเพียงปลายนิ้วนะคะโอเคเราต้องเปิดตรงไหน
เปิดตรงนู้น อืมอืม
อ๋อนี่โอเค
ใช่ใช่
ตัวนี้นะคะลูกค้ามีบลูทูธนะคะใช้งานบลูทูธ FM ได้นะคะมี USB ด้วยโอเค ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะคะลูกค้าสิ่งความบันเทิงนะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากได้จอ Android นะคะก็ติดตั้งได้นะคะเพราะว่าที่นี่เราก็มีบริการเนาะ
บริการค่ะ
โอเคนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะใหม่มากลูกค้านี่อันนี้คือเดิมๆหมดเลยนะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเบาะหนังนะคะมาจากศูนย์เลยนะคะดูอุปกรณ์พวกน็อตอะไรพวกนี้ก็คือยังใหม่มากนะคะ
ค่ะ
โอ้ ดีมากลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะคะ ด้านหลังเป็นไง
ด้านหลังเหรอ ด้านหลังใครว่ารถประตูนะคะแคบนะไม่ได้แคบเลยความรู้สึกปุ้ยไม่ได้แคบเลยแล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะมันเป็นรถที่แบบขับขี่คล่องตัวด้วยนะคะนี่นะคะข้างหน้า
ไม่แคบเลย
มันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้แคบคือเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่จะนั่งรถคันนี้นะคะมันไม่ได้เหมือนพวกม้าหรือเป็นพวกอะไรที่แบบสวิฟอันนั้นมันแคบ
ใส่ของได้ก็เยอะใช่ ขับดีการทรงตัวก็ดี
มากกว่า ค่ะ ก็ใช้ได้สำหรับคนทุกสรีระเลยมันรู้สึกแบบมันก็รู้สึกสบายนะมันไม่ได้อึดอัดอะไรเลยนะคะถ้าลูกค้าเห็นก็ช่องว่างระหว่างตรงหน้าขาเนาะแล้วก็ตรงบนแบบเหนือหนังศีรษะอะไรปุ้ยอะมันค่อนข้างสบายแล้วก็ช่องว่างค่อนข้างเยอะเลยนะคะตรงนี้
ใช่ ใช่ ผู้หญิงก็ชอบนะเพราะว่าใส่ของได้เยอะแล้วก็มันขับขี่คล่องตัวนะคะรถไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ มันเป็นรถที่ว่ามันฟังก์ชันมันค่อนข้างครบอย่างสมมุติว่าด้านหลังเราไม่ใช้ใช่ไหมคะมันก็สามารถพับเบาะได้ไม่ว่าจะเป็นขนาด 60 40หรือว่า180องศามันก็พับได้เช่นเดียวกัน
อเนกประสงค์ ใส่ของ ใช่เพราะว่าอันนี้มันพับลงแบบแนบลงไปได้เลยนะคะก็คันนี้ถือว่าคุ้มเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะราคาประมาณเท่าไหร่แล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ โอเค
รีวิวเต็มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไป เป็น push start ด้วยรถดีมากมีกันถลายโหมด Econ นะคะ ขับต่างจังหวัดได้สบายๆเลย ไม่ต้องห่วง
ค่ะ อ่ะสรุปเลยใช่ไหม สรุปเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ปุ้ยกับแพทนะคะ ก็มีกองทัพนะคะรถสีเทาดำมาที่มานำเสนอรีวิววันนี้นะคะ
EP 2
EP 2 เนาะก็เป็นรถตั้งแต่ segment นะคะ B C แล้วก็ D นะคะ segment B อ่ะเราก็จะมีเป็น
เป็นแจ๊ส
Jazz Honda Jazz ปี
ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ปี 19
2019 นะคะ ราคาก็รอราคาพิเศษให้อยู่นะคะ คันนี้ก็เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ คันถัดไปค่ะน้องแพทอ่ะคันถัดไป
คันนี้นะคะเป็น Honda Civic ค่ะ ลูกค้าเป็น 1.8e นะคะ
ค่ะ
ปี 2017 เนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาก็อยู่ที่ 625,000 บาทค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น segment C แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น segment C นะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ ฮะ
D
B
D dog D segment
อ๋ออันนี้เป็น segment D นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Honda Accord นะคะ Honda Accord นี่เป็นปี 2014 นะคะ ราคาอยู่ที่ 565,000 ค่ะ แล้วก็คันสุดท้าย
ต่อไปนะคะ คันสุดท้ายก็จะเป็น Nissan Teana ค่ะ
เช่นเดียวกัน
สีเทาดำนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ก็เป็นปี
ใช่ค่ะ ค่ะ
2017 ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่มี Navigator นะคะก็เป็น
ใช่ค่ะ
2.0 XL Navi นะคะ
ค่ะ
รองรับเนนะคะ ปี 2017 ราคาขายอยู่ที่
ค่ะ
655,000 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราขอสรุปเรื่องโปรโมชั่นอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ใครอยากได้ขับฟรี 90 วันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยถูกก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะดอกเบี้ย 0% นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะรับส่วนลดนะคะ
ค่ะ
จอง 3,000 ลด 30,000 นะคะ
ค่ะ
มีส่งฟรีทั่วประเทศนะคะฟรีประกันเกียร์เครื่องยนต์นะคะ
ค่ะ
ฟรีประกันภัย
ค่ะ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ดูแลลูกค้านาน
ค่ะ
1 ปีนะคะ
เอาเป็นว่าโปรโมชั่นนี้ก็คือตามใจลูกค้าเลยนะคะ แล้วแต่โปรโมชั่นลูกค้าจะเลือกเราเลย พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ
เยอะแยะมากมาย เลือกได้เหมือนตามสั่งเลยนะคะ <laughs> โอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีออกรถฟรี0 บาทด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถไปดูรีวิวได้นะคะ
ค่ะ
มีลูกค้าที่ไม่ใช้เงินในการออกรถเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
ได้เงินกลับบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มีมากมายฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ปุ้ยและแพทนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าใหม่นะคะ ที่แบบสนับสนุนของทาง RegentHome Car ตลอดนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากลูกค้านะคะ
ค่ะ
ฝากติดตามนะคะคลิปของทาง
ค่ะ
Regent ทุกๆคลิปเลยนะคะ
ค่ะ
ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แพทกับพี่ปุ้ยต้องลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ